วันนี้เดินเข้ามาในแปลงก็เจอกิ่งหักนะครับ กิ่งของ Commiphora หัก แล้วก็มาเก็บผลเบอร์รี่ของ Commiphora guggul หรือ Commiphora Mulkul หรือ Commiphora wightii วิกตินั่นเองนะ ก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ก็คือว่าผลเนี่ย มันก็ยังติดอยู่ที่ต้น แล้วก็กิ่งร่วง เพราะว่า ฝนตกแล้วก็ลมแรงมากนะฝนตกแล้วลมแรงมาก แล้วก็ทำให้กิ่งขาดหักนะแต่ว่าก็ยังดีมากๆที่ กิ่งยังออกรากเต็มไปหมดแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะนำไปปลูกแล้วนะ นี่คือกิ่งของ Commiphora wightii นะครับ wightii หรือ Commiphora mulkul นั่นเองมีผลติด ทุกต้นนะครับ มีผลติดทุกต้นแล้วก็ ปลูกไม่นานนะเดี๋ยวก็ออกผลอีกแล้วนะผลเบอร์รี่อ่ะเอาไปใช้อะไรบ้าง ผลเบอร์รี่ก็เอาไปทำน้ำมันหอมระเหยได้นะครับ เนี่ยสุกแล้วก็จะเป็นกลีบสีแดงแบบนี้ อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะ ไม่ใช่ดอกของ Commiphora นะครับ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งนะครับ fig นะไม่ใช่ ดอกไม่ใช่ผลของมดยอบนะครับ ตัวนี้เป็นมดยอบทางอินเดียนะครับ แล้วก็อยู่ในตำรับอายุรเวทนะ หลายๆคนคงเคยเรียนแพทย์แผนไทยหรืออะไรพวกนี้นะ ก็ทำความรู้จักกันกับตัวนี้นะ นี่คือผลเบอร์รี่ของเขาแล้วก็ผลเขาที่สามารถที่จะนำไป ปลูกต่อได้นะ อันนี้ไปปลูกต่อได้ แล้วก็ผลเบอร์รี่พวกนี้ <coughs> ได้ละ ผลเบอร์รี่พวกนี้ลุงจะเอาไป infuse กับเครื่องอัลตราโซนิกก่อน เอาไปเข้าเครื่องอัลตราโซนิก เสร็จแล้วให้มัน vibration ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยด้วย steam distillation ต่อไป นะครับ แล้วก็ ทำเป็น essential oil นะนี่รากเต็มหมดเลย รากก็หอมนะครับ ตัวนี้หอมยันรากเลยนะ ตัวนี้เป็น Commiphora นะ มดยอบที่ มีความหอมตั้งแต่ใบยันรากนะ ขึ้นชื่อมากในตำรับอายุรเวทของอินเดีย ซึ่งก็เป็นงานวิจัยเป็นภาษาอังกฤษก็ตีพิมพ์เยอะนะ ตีพิมพ์ในหลายหลายหลายแหล่ง เขาชื่อว่า Commiphora guggul นะครับ หรือ guggul ซึ่งมีสาร guggulsterone ซึ่งมีช่วยให้เรา ขับ LDL ออก แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีมาก ๆ เลย ตัวนี้เลยแนะนำนะครับ ลุงก็ได้มา วันนี้แบบบังเอิญมากนะ ก็ได้มา4-5กิ่งเลย เพราะว่า มันด้วยความบังเอิญที่มันหักเอง ก็ต้องเก็บไป แล้วถ้าใครอยากได้กิ่งก็ทักทายลุงได้นะ ลุงแบ่งขายด้วยนะ แล้วลุงก็จะไปสกัดนะ จะแยกสกัดนะครับ ไอ้นี่เป็นมะเดื่อฝรั่ง ก็ อย่างที่เห็นเลย ผลก็จะดกมากๆอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา